ตายแล้วเบียรน้อยช่องโตพี่น้อยมันเหนะ่าเนาะมาครบมันอยู่ในนี่เนาะไปชนอยู่นี่นี่กระเปลวหนึ่งเนาะนี่นี่นยุ่เมืนอนนี่นะนี่ตัวนี้ยังวันไข่เสียด้ตัวนี้นะดี<ห>เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำเดียร์พี่น้อยนี่นปัดเท่าน,นี่ป่าซิวป่าซิวผ่าซิว มาต่อป <c oughs> <ห>่านะแต่จัก <lawsuit> ขันมดชมมาแล้วพี่น้องนี่มาปรุงมาเนี่สีมือเสียงเพชรเพิ่นเอ้ยหื้ออื้อแล้วหื้อมากนี่ว่าทำไมนะกอดประช <S ambling. S ussen> ิวกอดประสีพี่น้องป่าโง่อะไปเข่าคู่อะ อืมฮึมเอ้าตบเป็นายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบดชุกุชุกคนอยู่หายอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยวัอนี้กะมาบึงกันนะ้นบึงเบ่เขาเบาบุญมาเพิ่นเบามาควบเบ่พี่น้องเอ้ยวัอนี้กะได้มาบึงได้มาบึงเบ่บึงงูพี่น้องเอ้ยเบ่กะบเบน้อยกะตายกองๆอยู่พี่น้องเอ้ยจักมาเพื่อควบไปจัก นี่ประมาณนี้พี่น้องเอ้นี่คือเบน้อยตัวนี้นะนี่ตายแล้วเบน้อยช่องโตพี่น้องเอ้นี่มีตัวนึงเห่าอยู่ตารางนึงนี่ตัวนี้เบใหญ่ตัวนี้พี่น้องเอ้ปุ๊บมันเหนะ่าแล้วมาครบมันอยู่ไหนนี่เนาไปชนอยู่นี่ Để phải mừng bê tôi dù khổ đây phía nó ơi Tôi dù khổ Bê lại tù dù để mà khốp nì Bê nhảy xuống tổ nè Tôi nâng nhu hăn Tôi tư hăn Là bà nì phải bưng ít tôi nâng nè phía ơi Mình chếp là bê nè Để phải bưng dù khổ nè bê cả này nè ơi ໂຕໂຕที่มาครบบ่ไดขังน้ํามูมันนี่คือเบอตัวตัวนี้ตรีแยงเอาทางหน้นะตัวนี้นะอตัวนี่เบบกใหญ่นึงมาครบพี่น้องเอ้ยนี่ลดหอยําะลงมา นี่เพื่อจู่จะว่อยู่พี่น้องเลยนะนี่พี่เถีวกลุ่นมานี่นะพี่ลึกเบนี่โหลอดบนน้อเบนี่เบนิ่งงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่กระเปลหนึงนะนี่นี่ยิ่งมันยิ่งนี่นี่ตัวนี้แังวันไข่ใช่ไหมตัวนี้นะอู้อันตรายเว้ย น่าจะบลอดและเบิองเบนี่พี่น้อยเทงบ่ายแล้วพี่น้อยเดี๋ยวปล่อยปล่อยเบก่อนนะบัดนี้นะเดี๋ยวปล่อยลนไปก่อนพี่น้อยเบอยู่ในเค่งนี่น,นี่น้อเราไข่เคาะมาแล้วบัดนี้ แรงๆๆๆทุ่นไปนะน้องนะไปแล้วคุจิ้มงานก็มาละจิ้มงานกะบ่าวบุญมาครับแสงเพชรมาหอดรับน้องเลยเอาแห่มาพร้อมนี่มันนี้ก็เริ่มลงมือได้ปานี้ เชียนป่าปะตงุงห่วงชองชอง,ชองไอ้น้องนี่มานี่บอดตายแน่อนอนนะพี่น้องนะอะตอนนี้ก็แสงเพชรเพิ่นกัดลงไปแล้วได้ปาตุปะชิวดงพระพระพี่น้องเย้ยขวางว่านแหงลงไปเรียบร้อยแล้วมุมโบ อืมต้ปลพอชิวนี่ลอยพอจมคนนะพี่น้องเอ้ย <c oughs> พระพระพระรถรุกอ๋อเดี๋ยวลุ้มเดียวทุกคนควางแล้วก็จะได้ลง้นงมนะเฮ้าผมเม็นคนวานเฮแต่ว่าเฮ้าเป็นคนงมเฮเดี๋ยวลุ้น,นเนนิ่งเดียวนะง้อมันสีมันบอก

ตัวลยขนาดตัวเหยียบว้างเทานดิเหรฮ่าวูดองลูกทางหลังลูหลังเคล็ปุ๊บตองจินกินี้มันปลากโอ้ยดอกอะไรแค่ากเฮ้

มาแล้วทุกคนนีน่ก็น้อยจังเหรอครับหาไรบัานนี่ไรลงมาเชื่อ ออบอกค่อยมานมาได้ปลาบ่ไม่มีพี่น้องเลยมีคือพายตัวมานประดุกเมื่อน,นั้นนะ่ะพายตอนนั้นมันหกปลากเ็เลยหลายอันนี้มันเปลี่นพดปลาไม่ยอมีไปเลยนะนตัวที่ได้มากประมาณนี้พี่น้องเยนี่้ยปลาขาวช้าๆตัวปลาขาวช้นี้หลับพี่น้องเยบ่ได้หลายมาไหนาบ่ได้บ่ได้เอาหม่องนู้นได้บ่ได้ปลาบ่ได้ปลาละ ปลาใหญ่บุรีเอาปลาน้อยไปนี่นะพี่น้อยปลาซิวพวกกรหลายปลาซิ่วนะจับไปเรื่อยๆบ้างจับยังมามามาโอ้ควายก็ลงมาละพอดีเลิศควายไล่ปลาเฮ้พี่น้องเอ้ยจัดการย่างม่องบ้านี้ม่องก็ม่องม่องน้อยนะม่องปลาซิวนี่ม้งที่เลย ประมาณนี้นะมองนะบระิห่างเลย <c oughs> โอ้แต่ปุ่มลงไปกระเม่นโอเคแล้วนะนี่ยน,นะมองปลาชิวิตนะโอ้โอปลาเท่าซัมช,ชีปดพี่น้องเอ้ยโอ้ทางคุ้นกับปลาควายไล่เฮ้อละ่ปละปลาทางคุ้นกับเอาไล่มาโอ้ดูความไลยนะพี่น้องเอ้ยโอ้ ว่าทุกปอดชิวโคตรหลายเลยโอ้โหปอดตรงต่ำห้องกูเฮียมะเฮียมะข้างโกมข้างก็ได้นะยู่มันยู่กลางแั่แหละเนี่ยไหนไนมานคนมานหากระจับแหเดี๋ยวดิอ้าวลองมาคนมานมึงดู บัตรทีหนึ่งคือบัตรทำอิฐนะพี่น้องเอ้คนมานขว้างแฮนะหงคนมานบรุกน้ำนี่ไห้ปลายพบ่คนมาน์น่ะนี่น้องเอาลุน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  ลุ้นเป็นลุ้นพี่น้องเอ่ยคือลือดมิดอิ่มชิมปลาบอมีอันนี้นะข้นมานี่ปลาบอมีข้นมาดืกอไ,ไปหน่อเลยะปลาบอมี เดี๋ยวอย่าบังมองก่อนต้องมองหัวถือบังดูมองหัวถือป่าเลยพี่น้องเอ้ยปีนกระถืออ่นตุ๊งแล้วปอาตะลานอยู่ป่านะเบิ่งซูมห่ามาเบิ่งก่อนนี่ปอาทุกซ้ำสีปดพี่น้องเอ้ยปลาซิวปลาซิวอ่าน Oh, nung năng nắng nung thân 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 mán thân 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 เอาอันนี้ก่อนเบิ่งก่อนเอาปลาดุกก่อนยังยังหูเดี๋ยวเบิ่งคักนี่ันเอไรอออาก็ได้ปลาดุกตัวนึงเดี๋ยวนี้นี่ทุกคน ทำการฮื้อมองได้บันี้ได้ตัว่าเฮายังน้อยนึงเฮาก็หฮื้อก็ได้มองอันนี้นะประชีวน,นี่นะมันแน่นอนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยีดเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่ปัดท่นี่ อื้มปลาซิวปลาซิวปลาซิวปลาต้นนี้มองเขากะหลังหื้อทางนั้นกะเอา้าเดี๋ยวไปมองเดียวเดียวพี่น้องเอ้ยเห็นจริงเด็ดเด็ดเด็ดอยู่กี่นี่เอา้มามันไทยมันมั่นพี่น้องเอ้ยใช่มีปลาจิบเจอเยอะเลยคะหน้ากี่ตเดียวจิ เน่ปลาเขลุนพี่น้องเรียวตัวหนึ่งอะไรตัวนนี่นี่นี่เหมนหมดนี่นเหมนบ่อตั่นึงนี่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 มันยู่พี่น้องเลยอันนี้แหนี่นะนี่ปลาเขลุนตัวปลาเชื่มพี่น้อย นี่เอาขึ้นมาแล้วพี่น้องหัวสูงโอ้ถึงว่นี่อันนี้ปลาปลาปลาเฮเฮากัถือว่าพ่อได้นะแต่กับโพ่อมันมาหน่อยบ่ได้มาหลายพี่น้องเอ้ยจะเ,เชฟหนุ่มนี่ปลาหมองเขาเ้าปลาหมองเฮานี่ถือว่ามาันเพื่อชมพูนะ้ำมองเฮานี่นี่ ถ้าเตี๋ปมองไปน้องไอ้พูปดเนาะก็ลายเติมแล้วพูลงคุูนะนี่มองกะเป็นลงไปรอบที่ชองนะพี่น้องเอ,อ้ยพูทางนั้นก็ถึงเฮไปหาเลียวเบื้องกันปลาบ่อนอยู่มองนอันนี้ มันแน่นอนอยู่แล้วเลื้งใดน้ไปเ้ยมันมานู่แล้ะเรืองมองนี่แต่ว่าปลาน้อยนะป่าบ่ใหญ่ป่าชิวอ้าวมันไป้นเรือมาเนอะเ่นั้นด้วยปาชิวขึ้นน่เพอฮปอดอีเธอติชองมาหนิโอ้รอบทีชองโมโมลายปานดรอบติชองนี่ ปลาซิวพี่น้องปละมาณนี่นะปลาซิวนะไซเล็กไม่ใช่ไซใหญ่เาเลิกวันนี้พี่น้องไปหาให้กินก่อนปลาได้บลาลายปลาอะไรนี่กับประมาณนี้นะปลาบาริลรายาพี่น้องอโอ้ล้างแข็งล่างขามีน้ำซางายอยู่หน้า อยู่หายอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยแต่กอนเนี่ยมันมีเทงอยู่นี่นะเทงกันไฟไหม้แล้วพี่น้องอ่ะเฉามากะเทงไฟไหม้จักผู้ใดมาจุดบอจักเลยกุกไหมกุกโตแถวนี้ไฟล่มไฟไฟไหม้ตายหมดแล้วหลังกระเบื้องกระกระเบื้องเตะนะพี่น้องนี่สลานอยู่ เต่ยังเหลือแต่เตายังเหลือแต่ความทรงจำพี่น้องเอ้ยเทียนฮะนี่เผ็ดตเอรบผ็มเอาประมาณนี้พี่น้องเอ้ยกอยกินตัวนี้เอามือเอามือบ้านนะตัวนี้นะถงโตสามโตแล้วเมตรพรีเมตรพรีโลดเดี๋ยวใช้ปลาซิว่พี่น้องเอ้ยนี่

ปลาซิวนี่ลายคุณน,น,น่้ยโคตรลายเลยปลาซิวนี่ถ้าเอาดังลงไปนี้ปูนี่ไหลมนันนี่เอานี่ได้เธอละคู่ชองคู่คุณนี่นะเอใส่แล้วคุณน้อยเดี๋ยวเอาเกลือไปนู่นสักก่อนนี่เอาเกลือลงไปพอประมาณ เอป่งนู่ลูกไปเดี๋ยวมาคันมาชมพ่นี่พี่น้องเว้นี่ข้างมาชมก็หาอยู่แถวนี้ยนีมาายซโยข้าง้ละลายเหี่

พี่นกสาไากะประจักขันมดชมมาแล้วพี่น้องนี่มาปรุงมาเนี้สีมือเสียงเพชรนก้อยปลาชิวนะมันนี้นะเอ้ย มืออืดแล้วฮ uh> ื้อมากนี่ว่าทำไมนะกอดปลาชิวกอดปลาชิวพี่น้องหางโง่อะอาลงไปเขาครัวอ่ชงคำโอ้โหดอกหนุ้ยช่วงคำโอ้โแต่ปลูบปลีออกมาดองนะเน่าตัวนี้นี่พี่น้องอือหือนี่มาชมลายอะไร น่าจะชมนะจับจันบรวเอ้าพร้อมกินวันนี้นะม,นมามามาทุกคนมากินข้าวกินข้าวง่ายสามโมงพี่น้องเลยกิน <c ười> ข้าวง่ายง่ายโนก้อยป่า,า,าม,มามามาม,มาก้อยไปซิว ชุ่ยอดเลยจะมีการโอ้ยยังเวอร์ไปุนมากลาเรื่องเกียวมาเรื่องเข้ากระงิพลืกกโลมันด้เก็บโได้เก็บพักมากันโดนพี่น้องเลยเอาติ่มงมือนเอาแบมือวยจังสวเาง

เ<โ>ชื่อข้อแ,บบแม้คือมะแนครับเน,บบบนื้อตายเลยคะแมนใจตัวยังเอามือม้อมนี่ยจ้ะ กินข้าวกินน้ำยาพี่น้องเอ้ยบัดนี้สีอันเอ็ดหางก่อนบนัดนี้มัดหางมัดอันมัดหางชิลุดนะเอี่ยมเอาเบมือพี่น้องเอ้ยเบะนี่มันบ่รวกละใช่บึงนักเลยมือกับเป็นตะตุตกพูดกระตุกพี่น้องเอ้ยมือนี่กะบชองตูนะเบนะเอาเบกะบแต่ว่าแก่มากครแก่มาแล้วพี่น้อ,เอเนะงเอ้ยนี่ช่องตูพี่น้องทะมิดไว้เยอะเอ็ดเอ็ดหางแต่ว่าบริสิทธิ์ซ้ำนี่ตัวนึงก็เช้อกระชอบนี่นะไว้ทางหน้า มันบอสด้ะเรียได้ใช่ไหมเบนี่เอาขึลล้นรถไว้นี่จับไปบไปเมือบารีสเฟรนงดงเอ้ยนี่ตัวนี้ก็เชื่อก็เชอบไวนี่ตัวนี้ชมตูวพี่น้องเอ้ยเบน,น้อยช่องตูวนึกกระเผาละอันนะจุดไฟเผาเลยพี่น้องเอ้ยนี่วันนี้ก็จะได้เมอได้พี่น้องนะอ่ะฉันกับคลิปนี้ก็เอาเพลงชจำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอ,ขอ,ขอความเข้าใจทุกการที่ตามชม Chim nào phụ bác cân mai phía nào ơi Chim nào phụ lại những khổ bè hơi bừng cả phía nào ơi